นายกรัฐมนตรีเปิดสัมมนาความปลอดภัยทางถนน ชี้อุบัติเหตุร้อยละห้าสิบมาจากคนขับ ย้ำไม่ได้ตำหนิใคร จี้ทุกคนเคารพกติกางดคุยสื่อ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานงานสัมมนาวิชาการระดับชาติเรื่องความปลอดภัยทางถนนทศวรรษใหม่วิถีใหม่ขับขี่ปลอดภัยต้องมาก่อน พร้อมกล่าวปาฐกถาในหัวข้อบทบาทผู้นำประเทศว่าสถิติอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่น่าพอใจแม้ว่าจะลดลงก็ตาม เรามีเป้าหมายในการลดการเสียชีวิตและบาดเจ็บบนท้องถนน สิบสอง คนต่อ หนึ่งแสน คนภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นสิ่งที่ยากแต่จะทำให้ดีที่สุด นายกรัฐมนตรีย้ำว่าต้องมีเป้าหมายต้องไปดูว่าแต่ละจังหวัดมีปัญหาอะไรที่แตกต่างกัน ทั้งถนน คน แนวปฏิบัติ เจ้าหน้าที่ ถ้าทั้งหมดดำเนินการให้บรรลุเป้าหมายเดียวกัน อาจจะต้องมีวิธีการที่แตกต่างกันหรือเพิ่มเติมจึงจะสำเร็จ วันนี้ปัญหาอุบัติเหตุทางท้องถนนกระจายอยู่หลายพื้นที่ ต้องคิดว่าจะทำอย่างไร กฎหมายมีทุกตัว เจ้าหน้าที่รู้จับได้หมด ตนได้ให้นโยบายไปแล้วว่าให้มีการจับกุมทั้งหมดหากผิดกฎหมาย หากร่วมมือกันคงไม่มีปัญหาจะต้องจับใครทั้งนั้น นายกรัฐมนตรีระบุว่าอุบัติเหตุครึ่งหนึ่งอยู่ที่คนขับ อีกครึ่งอยู่ที่ปัจจัยอื่น ทำอย่างไรจะแก้ครึ่งแรกให้ได้ ขณะเดียวกันการตายก็สูงขึ้น ตายคนเดียวตนก็ยังยอมรับไม่ได้เลยทุกเรื่องเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือการหาเป้าหมายให้เจอ หาวิธีการให้เจอ วางแผนงานยุทธศาสตร์ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือทำอย่างไรประชาชนจะเข้าใจจะเห็นชอบมีส่วนร่วมด้วย สิ่งสำคัญคือการสร้างการรับรู้ สร้างจิตสำนึก การที่ตนมาพูดวันนี้ไม่ได้เป็นการตำหนิใคร แต่ต้องการเล่าให้ฟังว่าตนอยู่กับปัญหาอะไรมาบ้าง และพยายามจะแก้ไขปัญหาอะไรบ้าง ติดปัญหาอะไรบ้างยิ่งตนอยู่มานานในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ตนรู้ปัญหาวิธีการแก้ไขปัญหาที่มีอยู่ทำได้แต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะความร่วมมือยังไม่เกิด นี่คือปัญหาเช่นเดียวกับทุกปัญหาของไทย ซึ่งต้องกลับมาโทษที่ตัวเองว่าตนทำไม่ได้ไปโทษใครไม่ได้อยู่แล้วก็ต้องทำต่อไป นอกจากนี้สิ่งสำคัญคือต้องทำให้ทุกคนนั้นยอมรับกติกาสร้างการรับรู้เรียนรู้ไม่ได้อยู่ด้วยความเกลียดชัง ต้องอยู่ด้วยความเข้าใจว่าจะอยู่ร่วมกันด้วยความสันติอย่างไร อยู่ภายใต้กฎระเบียบพร้อมกับย้ำว่าต้องหาวิธีการร่วมมือกันให้ได้เป็นความรับผิดชอบของทุกคน นายกรัฐมนตรีรับผิดชอบทุกเรื่องเพราะเป็นหน้าที่หาวิธีการทำให้ได้ พร้อมกับย้ำว่าทุกอย่างอยู่ที่จิตสำนึกถึงคนอื่น ก่อนที่จะทุบที่อกข้างซ้ายสามครั้ง ทั้งนี้ภายหลังจากที่นายกรัฐมนตรีมอบรางวัลเสร็จสิ้นไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่อย่างใด โดยเดินทางกลับทันที พลเอกประวิตรเปลี่ยนสถานที่ประชุมคณะกรรมการกีฬากระทันหันไม่เข้าทำเนียบรัฐบาล เข้ามูลนิธิป่ารอยต่อแทน คาดเลี่ยงตอบปมขัดแย้งพลเอกวิชญ์กับร้อยเอกธรรมนัส บรรยากาศทำเนียบรัฐบาลเรื่องความเคลื่อนไหวของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ มีภารกิจเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการการกีฬาแห่งประเทศไทยครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อย หกสิบห้า ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ที่ห้องประชุม สามศูนย์หนึ่ง ตึกบัญชาการหนึ่ง ทำเนียบรัฐบาล แต่ปรากฏว่าทีมงานของพลเอกประวิตรได้แจ้งเปลี่ยนสถานที่การประชุมจากทำเนียบรัฐบาลใช้ที่มูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อเป็นสถานที่ประชุมแทน คาดว่าพลเอกประวิตรไม่ต้องการตอบคำถามความขัดแย้งภายในพรรคเศรษฐกิจไทยที่กรรมการบริหารพรรค สิบห้า คนลาออก เพื่อบีบให้พลเอกวิชญ์เทพหัสดิน ณ อยุธยาหัวหน้าพรรคลาออก เนื่องจากแนวทางการสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีไม่ตรงกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า สสพะเยาและเลขาธิการพรรคเศรษฐกิจไทย อย่างไรก็ตามผู้สื่อข่าวรายงานการประชุมคณะกรรมการการกีฬาแห่งประเทศไทยว่าพลเอกประวิตรพอใจผลงานทัพนักกีฬาไทยที่คว้าได้ เก้าสิบสอง เหรียญทอง หนึ่งร้อยสาม เหรียญเงิน หนึ่งร้อยสามสิบหก เหรียญทองแดง และประเทศไทยอยู่ในอันดับที่สองรองจากประเทศเจ้าภาพ ทำลายสถิติสองชนิดกีฬาได้แก่กรีฑาและยกน้ำหนัก หลายชนิดกีฬามีการพัฒนาดีกว่าเดิม ทำให้ผลการแข่งขันเป็นที่น่าพอใจ และได้เหรียญมากกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ พร้อมย้ำใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง บุญสิงห์ยืนยัน สิบห้า กรรมการบริหารพรรคเศรษฐกิจไทยลาออก เพราะพลเอกวิชญ์ให้ข่าวขัดแย้งในพรรคเพื่อหยุดปัญหา ไม่รู้ทะเลาะร้อยเอกธรรมนัส นายบุญสิงห์วรินทร์รักษ์ สสบัญชีรายชื่อพรรคเศรษฐกิจไทย ยืนยันถึงเหตุผลที่กรรมการบริหารพรรค สิบห้า คนของพรรคเศรษฐกิจไทยลาออกว่า เป็นเพราะมีประสบการณ์จากที่เคยสังกัดพรรคพลังประชารัฐว่ามีความขัดแย้ง หากปล่อยไว้นานจะยิ่งเป็นปัญหา และเพิ่งทราบเรื่องที่พลเอกวิชญ์เทพหัสดิน ณ อยุธยาหัวหน้าพรรคออกมาให้ข่าวว่ามีความขัดแย้งในพรรคและอยากลาออก จึงได้ปรึกษากันและตัดสินใจลาออกทันทีเมื่อวานนี้เพื่อหยุดปัญหาไว้ก่อน เพราะหากปล่อยไว้นานจะทำให้เกิดปัญหาที่แก้ไขไม่ได้ แต่ยอมรับไม่ทราบปัญหาความขัดแย้งระหว่างพลเอกวิชญ์กับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคว่าเป็นเรื่องอะไรและยังไม่ได้เจอกับร้อยเอกธรรมนัสเพราะเดินทางไปต่างประเทศ ส่วนที่ไม่ได้หารือในพรรคกันก่อนนายบุญสิงห์กล่าวว่าถ้ามีปัญหาเป็นเรื่องปกติของพรรคการเมือง เพราะมีความแตกต่างหลากหลายและแนวทางในการแก้ปัญหาควรต้องมีการพูดคุยกันก่อนเพื่อหาข้อสรุปไม่ใช่ไปให้ข่าวนอกพรรคและทำให้ภาพลักษณ์เสียหาย จึงมองกันว่าถ้าปล่อยไว้จะมีปัญหากับพรรคมากขึ้น พร้อมย้ำว่าการลาออกไม่ใช่เกม แต่เป็นกลไกหนึ่งของพรรคการเมืองที่จะใช้แก้ปัญหาหยุดทุกอย่างไว้และมาพูดคุยกัน ซึ่งตามข้อบังคับพรรคเมื่อกรรมการบริหารพรรคเกินครึ่งลาออก กรรมการก็จะพ้นสภาพและเป็นรักษาการ แต่เมื่อพลเอกวิชญ์ยื่นลาออกภายหลังเท่ากับต้องการยื่นลาออกจากรักษาการ จากนี้จะต้องเรียกประชุมกรรมการบริหารพรรครักษาการที่เหลือภายใน สี่สิบห้า วัน แต่ยังไม่กำหนดวันที่ชัดเจน โดยพลเอกวิชญ์และร้อยเอกธรรมนัสหรือคนอื่นในพรรคก็สามารถเป็นหัวหน้าพรรคได้ ขึ้นอยู่กับมติของที่ประชุม สำหรับทิศทางการเมืองของพรรคเศรษฐกิจไทยหลังจากนี้นายบุญสิงห์กล่าวว่าพรรคยังคงสถานะพรรคร่วมรัฐบาลแต่ไม่มีสมาชิกของพรรคเป็นรัฐมนตรีทั้งนี้ยังคงต้องการขับเคลื่อนพรรคเพื่อประโยชน์ต่อประชาชนต่อไปซึ่งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็เข้าใจและจะไม่กลับไปร่วมงานกับพรรคพลังประชารัฐหากมีการทาบทามในการเลือกตั้งครั้งหน้านายแพทย์ชลน่านย้ำกระแสข่าวคว่ำพรบงบประมาณเป็นเรื่องการเมืองชี้เศรษฐกิจไทยมีปัญหาเรื่องจุดยืนไม่ต้องดิวมาฝ่ายค้านเขามาเองนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงกระแสข่าวไม่ผ่านร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหกว่าเป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองที่พรรคฝ่ายค้านก็สนใจว่าผลการพิจารณาจะเป็นอย่างไรเพราะร่างพรบรายจ่ายประจำปีเป็นส่วนสำคัญถ้าสภาไม่รับหลักการหรือไม่ให้ผ่านในชั้นรับหลักการก็ส่งผลต่อตัวนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลมีทางเลือกสองทางคือไม่ยุบสภาก็ต้องลาออกส่วนจะมีเงื่อนไขนั้นหรือไม่ก็เป็นประเด็นที่ฝ่ายค้านได้พิเคราะห์ความเป็นไปได้มาโดยตลอดว่าสภาผู้แทนราษฎรจะอนุญาตให้นายกรัฐมนตรีบริหารงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือไม่ส่วนพรรคร่วมฝ่ายค้านได้ไปดูในเนื้อหาสาระของแผนงานงบประมาณซึ่งมีความเห็นไปในทิศทางเดียวกันทั้งนี้การไม่ผ่านงบประมาณจะกระทบกับประชาชนหรือไม่นั้นนายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าบทบัญญัติทางรัฐธรรมนูญเขียนไว้ว่าแม้จะไม่ผ่านงบประมาณก็ใช้งบประมาณเดิมคือพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปพลางก่อนเว้นแต่เป็นเรื่องงบลงทุนที่จะสร้างใหม่เพราะฉะนั้นแผนงานโครงการต่างๆที่เป็นเรื่องประจำก็สามารถทำได้ต่อแต่ไม่อนุญาตให้เอาไปลงทุนในสิ่งที่เห็นว่าไม่ชอบจึงเป็นทางเลือกที่จะต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วน การไม่ให้ผ่านอาจจะเกิดประโยชน์กับประชาชนมากกว่า แล้วปล่อยให้รัฐบาลชุดใหม่เข้ามาจัดสรรงบประมาณ ส่วนกรณีที่พรรคเศรษฐกิจไทยกำลังมีปัญหาอาจดึงเข้ามาร่วมในการอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วยหรือไม่นั้น ตนมองว่าปัญหาภายในพรรคเป็นมิติทางการเมือง ต้องดูว่าสิ่งที่พรรคแสดงจุดยืนออกมาจะมาในทิศทางการเมืองที่ฝ่ายค้านมุ่งหวังหรือไม่แต่ถ้ามีความชัดเจนในตัวเองที่ไม่สนับสนุนรัฐบาลจะไม่เป็นฝ่ายค้านก็ได้ จะเป็นฝ่ายที่ต้องการตรวจสอบรัฐบาลหรือฝ่ายที่ไม่ต้องการให้มีการสืบทอดอำนาจ หรือไม่อนุญาตให้รัฐบาลชุดนี้อยู่ต่อ จะเรียกอะไรก็ได้ ส่วนจะดึงมาร่วมฝ่ายค้านหรือไม่นายแพทย์ชลน่านตอบสั้นๆว่าไม่ต้องดิวเขามาเองเลขาธิการ อี อี ซี ชี้เศรษฐกิจเริ่มดีเปิดประเทศหนุนการท่องเที่ยวฟื้นได้ร้อยละห้าสิบพร้อมเดินหน้าผลักดันการลงทุนปีละ สี่แสนล้านบาท นายคณิตแสงสุพรรณเลขาธิการคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี กล่าวในงานเสวนา สี่ ปี อี อี ซี ภารกิจขับเคลื่อนไทยเชื่อมทุกมิติอย่างยั่งยืนว่าหลังจากผ่านช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ภาคธนาคารจะต้องเร่งการปล่อยสินเชื่อช่วยผู้ประกอบการโดยเฉพาะรายย่อยและกลุ่มลงทุน เพื่อรองรับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจที่กำลังดีขึ้น ซึ่งเชื่อว่าหลังการเปิดประเทศในต้นเดือนหน้า จะทำให้ภาคการท่องเที่ยวกลับมาฟื้นตัวประมาณร้อยละห้าสิบ แต่มองว่าภาคการลงทุนจะยังไม่ค่อยกลับมาเนื่องจากนักลงทุนยังไม่มีเม็ดเงินกลับมาโดย อี อี ซี ยังคงเน้นการลงทุนในระยะข้างหน้าภายใน ห้า ปี เพื่อผลักดันให้เกิดการลงทุนปีละ สี่แสนล้านบาท ซึ่งการจะเร่งให้เศรษฐกิจเติบโตได้ร้อยละห้า ต้องใช้เม็ดเงินประมาณปีละ หกแสนล้านบาท ซึ่งทาง อี อี ซี ตั้งเป้าสนับสนุนในส่วนนี้ไว้แล้ว แอนนายันไม่หนีคดีหวยทิพย์พร้อมกลับไทยต้นเดือนหน้า เผยได้เห็นความจริงใจของคนหลังจากที่ศาลได้อนุมัติหมายจับนายวินรวีใหญ่เสมอหรือตาบอยสเก๊า วรินทร์วัดสังหรือแอนนา และนางสาวมินตราขุนสวัสดิ์หรือแนน เนื่องจากถูกนายพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์ผู้บริหารเว็บไซต์กองสลากพลัส แจ้งความฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและข้อหาอื่นๆ ก่อนที่เมื่อวานนี้ตาบอยสเก๊าจะถูกจับกุมที่บ้านพัก ซึ่งล่าสุดแอนนาได้ออกมาเปิดเผยบน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ยืนยันว่าจะไม่มีการหนีคดีอย่างแน่นอนและจะเดินทางกลับประเทศไทยต้นเดือนหน้า โดยในเนื้อหาของโพสต์มีใจความว่าแอนนารับทราบแล้วกับการออกหมายจับ กระบวนการตามกฎหมายใดๆเราพร้อมปฏิบัติหากเรามีความผิดจริงหลายคนสอบถามเรื่องสลาก แอนนาได้มีการสอบถามทางทีมงานเรียบร้อยแล้ว และจะไม่นิ่งเฉยต่อสิ่งที่เกิดขึ้น พร้อมจะให้ความร่วมมือทุกกรณี เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ของตนเอง ประเทศไทยเป็นการใช้ระบบกล่าวหา ถ้าผู้ต้องหาสามารถพิสูจน์ตัวเองได้ก็คือจบหลายคนบอกว่าแอนนาหนีคดี แอนนามาเมืองนอกมาเที่ยวมาพักตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายน และกลับไปเผาศพพ่อเลี้ยงมาแล้ว หมายจับเพิ่งจะออกเมื่อวาน แอนนาก็เพิ่งทราบพร้อมกับทุกคน แอนนาเดินทางออกมาตั้งแต่ยังไม่มีประเด็นหวยทิพย์ ตั้งแต่ยังไม่มีเรื่องอะไรเลยด้วยซ้ำ พอเกิดปัญหาวิธีแก้ปัญหาคือเดินเข้าไปหาและแก้ไข การหนีไม่ใช่ทางออก แอนนาจะกลับไทยในต้นเดือนหน้าอย่างที่วางแผนไว้แน่นอนเรื่องรวยผิดปกติ ลองเทียบงานที่แอนนาทำทั้งจัดรายการทีวี ขายของ ขายอาหารเสริม รับรีวิวสินค้า รับงานพิธีกรทอล์กสินค้าตามรายการต่างๆ รับทำการตลาด เส้นทางการเงินสามารถตรวจสอบได้ ปัจจุบันยังมีหนี้บ้าน หนี้รถ เรื่องหนี้สินปัญหาชีวิตคนไม่เคยรู้ คนจะรับรู้แค่ตอนมี แล้วตั้งคำถามว่าทำไมถึงมี ถ้าเทียบกับอินฟลูเอนเซอร์คนอื่นๆ แอนนาถือว่ามีน้อยมาก แต่ที่อยู่มานานเพราะตรงไปตรงมาจริงใจกับคนดูแลและลูกค้ามาตลอดเหตุการณ์ในครั้งนี้ได้เห็นถึงความจริงใจของคน คนที่ยิ้มให้เราแต่ขยี้ข่าวเราทุกนาที ส่งต่อนินทาโดยขาดข้อมูลที่แท้จริง กับคนที่มีแต่พลังบวกให้กำลังใจ ให้โอกาสเราได้พูดและรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก ไอ เอ็น เอ็น Breaking News